สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ เราท่านสมาชิกใหม่นะคะที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะเว้นวรรคจากการทำนายดวงเป็นการรีแลกซ์นะ นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเพราะว่า MAYU เจ็ดเก้าเก้า ได้ทำนายดวงชะตาไว้หลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นสิบสองนักษัตริย์สิบสองราศีรวมทั้งคนทั้งเจ็ดวัน นะคะอีกหน่อยจะมีการทำนายดวงคาดการณ์ปีให้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะเดี๋ยวจะมีการทำนายดวงชะตา ให้ในเร็วๆนี้ในการคาดการณ์ปีแป๊บเดียวก็สิ้นปีแล้ว นะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษในหัวข้อที่เราจะมาดูกัน สนุกสนุกนะคะไม่ต้องเคร่งเครียด นะคะ เป็นหัวข้อเรื่อง เรื่อง คุณจะเฮงไหม <laughs> คุณจะรวยรวยเฮงเฮงเฮงไหมจากนี้ไปจนถึงธันวาเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย นะเป็นการเสี่ยงทายนะคะ นะคะก็คือตั้งจิตอธิษฐานนะว่าคุณจะมีโชคไหม นะ ให้คุณเลือกนะขอบอกท่านสมาชิก ที่ยังไม่เคย เสี่ยงดวงแบบนี้นะคะก็คือ คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าคุณจะเลือกกองที่หนึ่ง กองที่สองหรือกองที่สามว่าคุณจะมีโชคไหม นะคะ อ่าก็ตั้งจิต นะ ให้เวลานะเดี๋ยวเราก็จะมาอ่านไพ่ให้อ่าทำนายให้คุณ อ่า ว่าจะมีโชคหรือไม่นะคะ ว่าจะเป็นโชค โชคจากการฟุกๆนี่แหละ โชคจากการเสี่ยงหรือแม้กระทั่งโชคจากการทางด้านอื่นที่เข้ามานะคะถือว่าโชคนะคะ อ่ะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกเลือกกองใดกองหนึ่งนะคะ อ่ะก็คง เรียบร้อยแล้วนะคะ อืมอ่ะทีนี้เรามาทำนายกันซิว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่ง อ่ากองที่หนึ่งจะเป็นดาวเดียวดวงเดียวนะกองที่สองจะเป็นดาวสองดวงเล็กกองที่สามจะเป็นกุหลาบขาว นะคะเลือกไว้แล้วนะคะ อ่ะทีนี้มาดูซิว่ากองที่หนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง ในการเสี่ยง นะคะ ตัดสินใจมากเลยนะคนที่จะจับ กองที่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะซื้อหรือตัดสินใจที่จะทำแม้กระทั่งการลงทุนก็ตามคุณลงทุนไปเลยคุณเสี่ยงไปเลยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ย เนี่ยชัยชนะ เนี่ยมีโอกาสได้เงินมีโอกาสแบบดีนะมีโอกาสรวยว่างั้นเถอะ โดยเฉพาะคนที่ไปบน นะ คนชอบเสี่ยงคุณไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณอย่าลืมไปแก้บนนะถ้าเกิดคุณมีโชคเข้ามาจริงๆเข้า อันนี้แล้วแต่บุญคนนะเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ย นะคะเนี่ยคุณต้องกล้าตัดสินใจนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสสู่ เอ่อเขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จในคุณตั้งใจในเรื่องของ การเสี่ยงโชคหรือการลงทุนก็ตาม นะคะ อืม นะ มีโอกาสได้แน่นอนอย่าโลเลในการที่จะตัดสินใจซื้อบางคนนะไม่กล้า มันก็อด อืม บางทีอย่าจริงจังไปเอากับคนที่เขาไม่อยากให้คุณน่ะ คนที่เขาไม่อยากบอกคุณ อ่าคนที่ทำยึกยึกยักยักนั่นแหละคุณจะได้โชคจากมาจากทางนั้น นะคะแล้วก็ การลงทุนก็เหมือนกันมีโอกาสดีนะหรือมีโอกาสได้โชคจากทางด้านใดด้านหนึ่ง นะคะ แน่นอนกองที่หนึ่งมีโชคแต่อย่าโลเลต้องมั่นใจ มั่นใจแล้วก็กล้าที่จะเสี่ยง นะกับคนที่เขาไม่อยากจะเต็มใจบอก <laughs> ประมาณนั้นหรือคนที่ทำแบบ บอกมั่วๆอะไรประมาณนี้นั่นแหละซื้อไปเลยเอามาเลยคุณได้แน่นอนกองที่หนึ่งอันนี้แล้วแต่บุญวาสนาคนนะเรื่องโชคฟุกๆเนี่ยส่วนการลงทุนก็ถือว่าดี นะแต่ก็ต้องระมัดระวัง ประมาณว่า ยังมีเรื่องแอบแฝงอยู่นะส่วนการลงทุนแต่ก็มีโอกาสได้นะคะ ส่วนคนที่เลือกกองที่สองนะคะอ่ะมาดูกัน กองที่สองเป็นอย่างไรบ้างมีโอกาสมีโชคไหม แน่นอนรวย คุณมีโอกาสรวยนะ อืมมีโอกาสเฉลิมฉลองเนี่ย เฮงรวยรวยรวยเลยแหละเนี่ยมาเลยเงินก้อนโตเลยเนี่ย อืม นะคะแต่คุณต้องมีสติ สติยังไงสติในการที่จะตัดสินใจเหมือนกัน ก็คือเขาเรียกว่าไงล่ะ คุณปล่อยมันจะมาประมาณนั้นนะคะเนี่ยคุณต้องเอาตัวเก่าๆนะ ตัวที่คุณคิดว่ามันไม่ได้สนใจนั่นแหละมันจะมานะคะ อ่านั่นแหละมันจะมา อ่าแล้วก็กับคนที่เขาพูดเก่งๆนั่นแหละไปถามก็เลย คำพูดคำพูดของคนที่เขาพูดบอกเราอ่ะจากผู้หญิงเนี่ยนะแล้วก็ โชคจากตัวคุณเองที่คุณเคยทิ้งมันไปนะ พอคุณไม่สนใจปุ๊บเขาเรียกว่าไงนะมันจะกลับมาน่ะ อ่าตัวเก่าๆเดิมๆน่ะมันจะกลับมาที่คุณไม่คาดคิดน่ะ อ่า ประมาณนั้นนะพอเราวางปุ๊บมันจะมา อืมเป็นอย่างนั้นนะคนที่เลือกกองที่สองแน่นอนคุณมีโอกาสมีโชค นะคะมีโอกาสมีโชคมีโอกาสเฉลิมฉลองมีโอกาสได้เฮ ชโยเลยแหละเนี่ยเห็นไหมเฉลิมฉลองแล้วก็นี่ก็รวยแหละ The Empress เนี่ย ไพ่แห่งความร่ำรวยแต่ต้องตัดสินใจดีๆตั้งหลักให้ดีๆกับการที่จะจัดการหรือจะที่จะซื้อหรือจะเสี่ยงนะคะจากการเสี่ยง นะคะ นะ แน่นอน ส่วนโชคจากทางด้านอื่นน่ะมันจะได้มาแบบที่คุณไม่ ไม่ได้คิดว่าจะได้มันก็ได้มานะโชคอย่างอื่นนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยจากการเสี่ยงเนี่ยจริงๆหัวข้อเราก็บอกอยู่แล้วว่าจากการเสี่ยงเฮงเฮงเฮงเนี่ย นะแน่นอนมีโอกาสแน่นอนนะกองที่สองนี่รวยด้วย อืม กองหนึ่งกองสองก็ได้นะแต่กองหนึ่งเนี่ยจาก จากอ่ะ ไปบนหรือกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ที่คุณชอบหรือที่คุณนับถือศรัทธาไม่ว่าจะเป็นสายมูก็ตามนะคุณมีโอกาสได้ นะแต่ต้อง อย่าโลเลมั่นใจก็ซื้อเลยอืม ถ้าโลเลมันก็เยอะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่า คนที่เลือกกองที่สามเป็นอย่างไรบ้าง ดูสนุกสนุกนะคะไม่ต้องเคร่งเครียด มีโชคก็ดีไป ไม่มีก็ไม่เป็นไรมีมากมีน้อยนะส่วนคนที่เลือกกองที่สาม คุณมีโอกาส มีโอกาสเหมือนกันแต่ มันจะเยอะคุณจะตัดสินใจแบบคือมันเหมือนกับเป็นหางว่าวอ่ะคุณจะได้มาแต่ว่าก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เสมอตัว หรือได้ คือมีโชคแต่ไม่มาก นะ มีโชคแต่บางที ตัวที่เราหวังว่าจะได้มันไม่มีอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ อ่ามีมีโชคเหมือนกัน เนี่ยแต่คิดว่าตัวที่จะได้อ่ะแต่คุณกลับน้อยลงอ่ะคือกับ คุณกลับซื้อน้อยลงหรือมันไม่มีอ่ะหรือมันอั้นอะไรประมาณเนี้ย นะคะแต่มีโอกาสนะ มีโอกาสแน่นอนนะจากเพื่อนฝูงหรือจากทางไกลนะบางท่านได้โชคจากทางไกลด้วยจากเพื่อนฝูงนำโชคมาให้แล้วก็จากทางไกล นะ คนที่จะบอกคุณก็คือเพื่อนหรือเลขจากทางไกลนี่แหละคุณมีโอกาสได้แน่นอน นะมีโอกาสได้ทั้งสามกองเลยนะคะแต่ว่ากองที่สามเนี่ยอาจจะแบบ ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ในลักษณะของ เอ่อตัวที่เราแบบไม่ได้คาดคิด มันกลับได้ได้แต่ไม่เยอะเออประมาณนั้น นะคะกองที่หนึ่งก็ได้กองที่สองก็ยิ่งเฮเลยแหละกองที่หนึ่งเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ คุณบนนะคุณมีโอกาสได้เนี่ยแต่อย่าโลเลนะเนี่ยมันมีใจโลเลเอาไม่เอาซื้อไม่ซื้อนี่แหละ แต่นี่แน่นอน นะ ตัวที่แบบทิ้งไปมันจะมากองที่สองเนี่ยอันนี้ก็ ไม่ได้ดั่งใจว่างั้นเถอะ ตัวที่อยากได้เยอะๆมันกลับไม่ได้ มันกลับได้น้อย กลับซื้อน้อยอะไรประมาณนี้ จากเพื่อนจากทางไกลนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปพิเศษเป็นการเว้นวรรคจากการทำนายก็คือพักผ่อนรีแลกซ์ให้ <laughs> นะคะ ก็ทำคลิปพิเศษมาให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ เป็นการเสี่ยงทายดวง นะคะ อย่าเคร่งเครียดนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆๆเฮงๆๆอ๋อลืมบอกเราจะทำนายตั้งแต่ คุณเปิดช่วงไหนคุณก็ดูไปจนถึงประมาณธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอำนาจไพ่จะอยู่ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ